ไม่เข้าใจว่าแบบว่าทำไม ทำไมถึงถึงตำรวจถึงทำแบบนี้ มันไม่ถูก หนูว่าทำถูกแล้ว หนูไม่ต้องอาย ควรจะเป็นเขาต่างหากที่แบบว่าต้องอายที่ทำแบบนี้ค่ะ ตัวบัวรู้จักกับเพื่อนอ่ะเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ตัวเพื่อนคนนี้คนที่เขายังอยู่นะคะ ที่บัวตื่นมาแล้วเขายังอยู่อ่ะเขาเป็นคนชวนไปแผนแรกของบัวคือบัวกะว่าบัวออกจากร้านที่เรา กินหมูกระทะกันอะไรเงี้ยเราออกจากร้านกะว่าจะไปกินซงกันต่อไปกินอาหารกันต่อ ใช่แต่ว่าเหมือนพอขึ้นรถไปอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาไม่ไปกินแล้วนะ เขาจะไปบ้านรุ่นพี่คนนี้ก็ได้เจอกับตัวเจ้าของบ้านแล้วก็ตัวตำรวจที่บัวไม่รู้จักอะนะ
อืม
ใช่ค่ะ พออยู่อยู่ไปก็เหมือนเขาก็นั่งดื่มนั่งสังสรรค์กันบัวก็รู้สึกว่าเออเพื่อนบัวคนอื่นไม่มาสักที
ค่ะ อืม
บัวขอกลับบ้าน ตัวเขาก็เหมือนแบบตัวเพื่อนที่มามาเนี่ยเขาก็แบบเอออย่าเพิ่งกลับสิเดี๋ยวกลับพร้อมกันเดี๋ยวยังไงอะแบบเออแบบยังไงก็กลับพร้อมกันอยู่แล้ว
อืม
บัวก็แบบไว้ใจว่าเออยังไงก็ต้องกลับพร้อมกันอะ เขาก็เลยบอกว่าเออไปงีบโซฟาก่อนเดี๋ยวแบบ
อืม
รอก่อนเดี๋ยวเขาปลุกเดี๋ยวกลับแล้วอะไรเงี้ยบัวก็ไปหลับตรงโซฟาบัวตื่นมาอีกทีก็คือเก้าโมง ก็เจอ ตำรวจคนนี้ค่ะเขา อยู่ตรง ข้างๆตัวแล้วแบบมือเขาก็แบบขยำหน้าอกค่ะ
มีพยานหรือว่าเพื่อนๆที่เห็น
คือ ตัวเพื่อนที่มากับบัวเลยนะเพื่อนของบัวเขานอนอยู่ค่ะแต่ว่าตัวเจ้าของบ้าน กับเพื่อนที่พามาเขายังนั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวแต่เขาอ้างว่าเขาไม่เห็นนะ ใช่
ทางเพื่อนนะคะรู้จักกับตำรวจคนนี้ไหมคะ
ตัวเพื่อนที่พามาเขารู้จักค่ะ รู้จักดีเลยใช่แต่บัวไม่รู้จัก
กับเจ้าของบ้านก็คือเพื่อนก็รู้จักเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ฝั่งตำรวจนี่เขายศใหญ่ไหมคะหรือว่า
เอ่อพันตำรวจตรีนะครับเป็นสารวัตรก็ตอนนี้นะครับเราได้มีการพาน้องไปแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วแล้วก็น้องก็ได้ไปการให้การแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วเจ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็จะสอบพยานที่เป็นเพื่อนของน้องนะครับตอนนี้ตัวเจ้าของบ้านก็ยังไม่ยอมไปให้การนะครับเพื่อนบางคนก็ไม่ให้ความร่วมมือนะครับอันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจแจ้งมานะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตำรวจก็จะสอบพยานได้แค่สองปากนั่นเอง ส่วนตัวผู้ต้องหาเนี่ยทาง ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาเขาพิมพ์ลายนิ้วมือรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับในส่วนของคดีวินัยเนี่ยทางสน.บางพลัดแจ้งมานะครับว่าทางบกน.เจ็ดซึ่งเป็น ที่รับผิดชอบนะครับได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยแล้วนะครับว่าจะเป็นความผิดวินัยร้ายแรงแค่ไหนอะไรยังไง ก็ตอนนี้ให้ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับว่ามีการให้ให้สอบสวนนะครับว่าเขา ตั้งใจทำคนเดียวไหมหรือว่ามีนกต่อที่ จะมาพาน้องไปแล้วก็ไปให้ทางตำรวจในทำพิธีมิร้าย นะครับเพราะว่ามันมีจุดที่น่าแปลกใจอยู่หลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนสถานที่แล้วก็ให้มาน้องไปที่บ้านคนที่น้องไม่รู้จักแล้วก็ให้ทางตำรวจคนนี้มานอนอยู่ข้างๆน้องโดยที่ตัวเองก็ตื่นมาแล้วแต่ก็ไม่ได้มีการห้ามปรามหรือทำอะไรนะครับแล้วเพื่อนอีกหลายๆคนก็ไม่ได้อยู่แล้วหายไป ตอนเช้านะครับ
ไม่ว่าใครเพศไหนที่เจอเหตุการณ์นี้โบบอกเลยว่าอย่าอายไม่ต้องอาย ไม่ว่าเขาจะเป็นใครคนที่ทำเราเป็นตำรวจหรือเป็นใครก็ตามเรามีสิทธิ์ที่จะรักษาสิทธิ์ในร่างกายเราเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเรามีสิทธิ์ที่จะเอาผิดคนที่มาล่วงเกินเรา เราไม่เป็นต้องอายเลยค่ะจริงๆมันไม่ถูกหนูว่าทำถูกแล้ว หนูไม่ต้องอายควรจะเป็นเขาต่างหากที่แบบว่าต้องอายที่ทำแบบนี้ค่ะ